มันกลับบ้าน หน้ายังนี่ ชื่อ
เติร์ดครับ
เฟิร์ส
เติร์ดครับ
เติร์ดโอ้สนุเติร์ด เก็บขยะครับไปเก็บเลยเก็บเลย นี่ครับไล่เก็บครับเศษเล็กๆน้อยๆผลสีขาวผลตัวหนึ่งเติร์ดผล เก็บไปเลย เพิ่นบ่เก็บเขาก็เก็บให้เพิ่นนำนี่ครับ สร้างไว้นะครับพี่น้อง ไม้เราจะได้สวยงามนะครับ เจ้าบ้านพ่อบ้านพ่อเมืองเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็โอ้พวกตกปลามาเล่น ก็สะอาดสะอ้านดีตัวนี้กินกี่กอกยาก็เก็บเลยเติร์ดอืม นี่ครับ ได้โอกาสพอดีเลยมื้อนี้ ฝึกไว้นะครับ เก็บให้เรียบร้อยนัดเติร์ดนะครับแห่งอำเภอโพไซ เก็บไปเลยเศษผ้าเก่าๆค่ะ เนี่ย นั่น เก็บไปเรื่อยๆครับ นี่ครับดูเด็กเป็นตัวอย่างนะครับผม นี่ครับบ่ได้สร้างภาพนะครับ ล่อเล่นกินไปนี่คือเก็บแต่ตอนนี้ก็คือได้ หน้าหน้าเยาวชนรุ่นหน่อยนะครับมากก็เลย ถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับผม ถือว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ ในการรักษาความสะอาดไม้ตกปลานะครับผม นี่ หั่นขาวๆสองชิ้น นี่ เรียบร้อยสวยเจี๊ยบ มาตรฐานเลยมีอะไรจะฝากไหมครับน้าเติร์ด
ฝากน้าๆทำความสะอาดด้วยนะครับ
มา <laughs> มาตรฐานไหม
มาตรฐาน
<laughs> นี่ครับปลาพวกเขาเนาะมือเนาะหน้าเนาะ
ครับ
ไปเฮาเก็บของกลับบ้านได้นะครับผม ผลอำเภอโพไซดูครับตั้งเขามาแล้วนะครับผม เอารอน้ำมานะครับ แต่ละมือนี่ต้องได้ออกจากบ้านนะครับผมหารอเล่นนะครับไปครับ เดินทางปลอดภัยมันๆทุกท่านครับผม